แพทย์หญิงพิมธิดาวรัญยูรัตนะ ประธานกรรมการ SLC Group ผู้นำด้านเทคโนโลยีความงามของประเทศไทย ที่ติดตั้งเครื่อง Morpheus Pro แพลตฟอร์มใหม่ล่าสุดจากบริษัท InMode เครื่องแรกและมากที่สุดของประเทศไทยในปี 2022
SLC ก็เป็นผู้นำในเรื่องของความงามอีกแล้วนะคะ แล้วก็เราก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรที่ดีๆเนี่ยเราก็จะนำมาเสนอให้กับลูกค้าของเรานะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สูงสุดที่จะตอบโจทย์กับทุกท่านค่ะ
ก็ภาคภูมิใจค่ะ ไม่ว่าเวทีไหนสยามเลเซอร์ก็คว้าทุกเวทีค่ะ ฝากถึงทุกคนนะคะก็ SLC นะคะเป็นคลินิกที่มีสาขานะคะ ตอนนี้ 18 สาขาแล้วนะคะ ทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะ แล้วก็ยังมีโรงพยาบาลด้วยนะคะ SLC Hospital นะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ อะไรใหม่ๆ หรือว่าสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้แหละนะคะค่ะ ในช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ